สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันหลังสอบเสร็จแล้วนะครับผมคือดีใจมาก เพราะว่าตอนนี้นะครับที่วิทยาลัยเนี่ยสอบเสร็จกันเรียบร้อยละ น่าจะส่งเกรดกันวันนี้ แต่ก็งงกับตัวเองว่า ทั้งเทอม แทบไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์เลยทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับเราจะทำเมนูไก่เอ่อ แป๊บหนึ่งไก่อะไรวะ อ๋อ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะทำเมนูไก่ต้มน้ำปลาทุกคน คือนึกอะไรไม่ออกเพราะว่าทำเมนูอื่นไม่เป็นแล้วนะครับ วัตถุดิบเมนูนี้นะครับก็จะมีแค่สะโพกไก่หนึ่งชิ้น เพราะเรามีแค่สะโพกไก่หนึ่งชิ้น เพราะมันเหลือแค่สะโพกไก่หนึ่งชิ้น เดี๋ยวเราจะลองต้มไก่สามชั่วโมงนะครับ เราจะดูว่าถ้าเราต้มไก่สามชั่วโมงแล้วเนี่ยเนื้อไก่มันจะเละหรือจะอร่อยหรือจะร่วนหรือจะนิ่มอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม มาครับเริ่มกันที่สูตรน้ำจิ้มกันเลยครับพี่น้องครับพี่น้องครับเราเริ่มใส่กระเทียมไทยลงไปก่อนนะครับดูในคลิปนะครับเราจะใส่เยอะไปนะครับ อันนี้ไม่น่าจะเยอะธรรมดานะโคตรเยอะเลยต่อไปนะครับใส่พริกแดงจินดานะครับแล้วก็ตำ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 ให้ละเอียดครับ อันนี้เราตักออกไปส่วนหนึ่งนะครับเพราะมันเยอะเกินนะครับมันตำไม่แหลกนะครับ ต่อไปเราจะเพิ่มความหวานให้ร่างกายนะครับเออความหวานความหวานนะครับเราจะใส่น้ำตาลลงไปนะครับพี่น้องใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับเพราะเราไม่มีน้ำตาลปรี๊บต่อไปก็ใส่ผงนัว ตามด้วยน้ำปลานะครับเราต้องการความเค็ม ต่อไปนะครับบีบมะนาวเหมือนชีวิตพวกนี้จะไม่มีอีกแล้วนะครับเพราะว่าเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวอีกเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวอีกเปรี้ยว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  ทุกคนไม่ต้องบีบตามเหมือนในคลิปก็ได้นะครับเพราะในคลิปนี้บีบเยอะเกินบีบจนตาจะเหลือกนะครับ ดูครับดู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 มันยังไม่หยุดบีบอีก ครับแล้วเสร็จแล้วนะครับแล้วก็คนคนคนนะครับ คนประดุจว่าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วเราก็ชิมนะครับ อืมรสชาติอืม โอ้ my god รสชาติมันเยี่ยมไปเลยครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับแล้วก็หาถ้วยมาใส่น้ำจิ้มนะครับผมเราเลือกใช้เป็นถ้วยสีชมพูใบเล็กๆนะครับผมเหมาะสำหรับการใส่น้ำจิ้มนะครับ เสร็จแล้วนะครับต่อไปเรามาเตรียมวิธีการเตรียมไก่ก่อนนำไปต้มก่อนนะครับเราหาน้ำเปล่านะครับใส่กระมังแล้วก็เอานำไก่มาล้างนะครับสูตรนี้ไม่รู้ว่าใครเคยทำหรือเปล่านะครับเราจะใช้ บีบน้ำมะนาวนะครับตามด้วยเกลือนะครับในการล้างไก่ บีบครับบีบเข้าไป เอาเงียบทำไม จากนั้นนะครับแล้วก็เอาเกลือนะครับแค่หยิบมือนะครับโรยใส่ไก่นะครับแบบตามในคลิปเลยนะครับ แล้วก็ล้างครับล้างมือด้วยครับล้างไก่ด้วยนะครับผมอันนี้ล้างมือก่อนล้างไก่นะครับทุกคน จากนั้นตั้งไฟกลางนะครับ แล้วก็เทน้ำใส่ลงไปนะครับผมไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วเราก็จะใช้ซอสฝาเขียวนะครับ แล้วก็น้ำปลาตาอะไรก็ได้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับแล้วเราก็ใช้นะครับน้ำตาลปรี๊บหรือน้ำตาลก้อนกันนะครับ
นะครับเราจะใช้
ใส่ลงไปตั้งน้ำให้เดือดครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็นำไก่ที่เราล้างไว้ใส่ไปเลยนะครับผม ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนสี่โมงเย็นนะครับ เราจะต้มไก่ทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงนะครับ ทุกคน ตอนนี้คือไก่กำลังเดือดนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันครับผม ตอนนี้เราต้มไก่กับหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเปิดให้ทุกคนดูว่าตอนนี้ไก่เราเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วนะครับผมไก่ต้มน้ำปลานะครับ มันต้มน้ำปลาจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราลองชิมกันเลยนะครับ นี่นะครับน้ำจิ้มสุดแซ่บของเรา อืม อืม ทุกคน ไก่ต้มธรรมดาเลย กูจะต้มสามชั่วโมงทำไมวะ รสชาติเหมือนไก่ปกติเลย ถ้าจะลองมาทำดูนะครับ แนะนำว่าต้มไก่กินแบบปกติดีกว่า